สวัสดีครับนักเรียน เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเขียนตัวเลขให้อยู่ในรูปกระจายนะครับ เดี๋ยวครูจะ พานักเรียนไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับดูตัวอย่างแรกกันเลย ตัวอย่างแรกคือจำนวนนี้คือจำนวนอะไรครับ หกร้อยห้าสิบแปดใช่ไหมครับ เราจะมาเขียนให้อยู่ในรูปกระจายนะครับหกร้อยห้าสิบแปด เริ่มจากหลักอะไรครับนะเลขแปดคือหลักหน่วย เลขห้าคือหลักสิบ เลขหกคือหลักร้อยอ่าฉะนั้นจำนวนนี้คือ หกร้อยห้าสิบแปดใช่ไหมครับอ่า นักเรียนก็มาเขียนในรูปกระจายโดยเริ่มจาก เลขหกก่อนเลยก็คือหลักร้อยใช่ไหมครับหก อยู่ในหลักร้อยฉะนั้นมันก็มีค่าเท่าไหร่ครับ หกร้อยใช่ไหมครับอ่านักเรียนก็เขียนหกร้อยก่อนเลย นี้กระจายก็คือบวก บวกหลักต่อไปจำนวนต่อไปคือเลขห้า ห้าอยู่ในหลักอะไรครับ หลักสิบฉะนั้น ห้าจะมีค่าเท่าไหร่ครับในหลักสิบก็มีค่าเท่ากับ ห้าสิบอ่า ได้หกร้อยบวกห้าสิบแล้วต่อไปแปดอยู่ในหลักอะไรครับ แปดอยู่ในหลักหน่วยก็มีค่าเท่ากับแปดเหมือนเดิมอ่า เราได้นะครับในรูปกระจายอ่ะทีนี้เราลองมาบวกกันดูว่ามันยังจะได้ หกร้อยห้าสิบแปดเหมือนเดิมไหม หกร้อย บวกกับ ห้าสิบ บวกกับแปดอ่า เรามาดูว่ามันยังจะได้หกร้อยห้าสิบแปดเท่าเดิมไหมครับ เริ่มจากหลักหน่วยศูนย์บวกศูนย์บวกแปดก็เป็นแปด ศูนย์บวกห้าก็เป็นห้า หกหลักร้อยก็ดึงมาก็เป็นหก เห็นไหมครับว่ามันยังได้ค่า หกร้อยห้าสิบแปดเท่าเดิมอ่า แสดงว่าเราเขียนให้อยู่ในรูปกระจายได้ถูกต้องแล้วครับ อ่ะเรามาดูข้อที่สองต่อเลยครับ จำนวนนี้คือจำนวนอะไรครับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ใช่ไหมครับอ่า สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า อ่ะ มันก็มีเลขเก้าอยู่ในหลักอะไรครับหลักหน่วยห้าอยู่ในหลักสิบ สี่อยู่ในหลักร้อย สองอยู่ในหลักพันอ่าฉะนั้น จำนวนนี้จะมีสี่หลักนะครับมีเป็นถึงหลักพันก็คือ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า เราก็มา เราก็มาเริ่มต้นที่หลักพันก่อนเลยก็คือเลขสองใช่ไหมครับอ่า สองอยู่ในหลักพันมันก็จะมีค่าเท่าไหร่ครับ สองพัน ใช่ไหมครับอ่า สองในหลักพันก็มีค่า สองพัน ต่อไปสี่อยู่ในหลักอะไรครับ หลักร้อยก็มีค่าเท่ากับสี่ร้อยใช่ไหมครับ ต่อไปห้าในหลักอะไรครับ ห้าอยู่ในหลักสิบก็จะมีค่าเท่ากับห้าสิบอ่า ต่อไปเก้าในหลักหน่วยก็มีค่าเท่ากับเก้าอ่า แค่นี้ครับรูปกระจายของ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ก็คือ สองพัน บวก สี่ร้อย บวก ห้าสิบ บวก เก้า อ่า ลองมาดูตัวอย่างต่อไปครับ หกพันสามร้อยเก้าสิบสอง เหมือนเดิมเลย หกพัน หก อยู่ในหลักพันก็มีค่าเท่ากับ หกพัน ใช่ไหมครับ บวกกับต่อไปหลักต่อไปคือหลักร้อย สาม อยู่ในหลักร้อยก็มีค่าเท่ากับ สามร้อย อ่า ต่อไปบวกอะไรต่อครับ เก้า ในหลักสิบก็มีค่าเท่ากับ เก้าสิบ ต่อไป สอง เป็นหลักหน่วย ก็บวกด้วยสองอ่าได้แล้วครับ แค่นี้เอง ต่อไปอ่ามาดูจำนวนต่อไปคืออะไรครับเนี่ย สองหมื่นสี่พันห้าร้อยหก อ่านี่ไปถึงหลักหมื่นแล้วนะครับ แล้วก็ดูเลขหกอยู่ในหลักหน่วยใช่ไหมครับ เลขศูนย์อยู่ในหลักสิบ เลขห้าอยู่ในหลักร้อย เลขสี่อยู่ในหลักพัน ฉะนั้นเลขสองก็ต้องอยู่ในหลักหมื่น อ่า นี่เป็นหลักหมื่นแล้ว เราก็มาเขียนในรูปกระจายโดยเริ่ม โดยเริ่มต้นที่ หลักหมื่นก็คือเลขสองใช่ไหมครับ สองอยู่ในหลักหมื่น ก็จะมีค่าเท่ากับ สองหมื่น นั่นเอง อ่า หลักหมื่น หลักหมื่นนะครับ ต่อไปสี่อยู่ในหลักอะไรครับ หลักพันก็จะมีค่าเท่ากับ สี่พัน อ่า สองหมื่น บวก สี่พัน แล้ว ต่อไปอะไรต่อครับ ห้าในหลักอะไรครับ ห้าอยู่ในหลักร้อยก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าร้อย ต่อไป หลักอะไรต่อครับ ศูนย์อยู่ในหลักสิบ ก็มีค่าเท่ากับศูนย์ ฉะนั้นเราไม่ต้องเขียนก็ได้ อ่ะ เราก็ไปบวกที่หลักหน่วยต่อเลยก็คือเลขหกใช่ไหมครับ ฉะนั้นรูปกระจายของ สี่หมื่น โอ้ขอโทษทีครับ รูปกระจายของ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยหก ก็จะได้แบบนี้ สองหมื่น บวก สี่พัน บวก ห้าร้อย บวก หก อ่า ได้แล้วนะครับ อ่ะ มาดูข้อสุดท้ายครับ โอ้โห ไปถึงหลักแสน จำนวนนี้คือเท่าไหร่ครับ สี่แสนสองหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด อ่า หลักแสนนะครับ อ่ะ เลขเจ็ดอยู่ในหลักหน่วยใช่ไหมครับ เลขแปดอยู่ในหลักสิบ เลขหกอยู่ในหลักร้อย เลขห้าในหลักพัน เลขสองอยู่ในหลักหมื่น เลขสี่ก็จะอยู่ในหลักแสนนั่นเอง อ่ะ เราก็เริ่มต้นที่เลขสี่ก็คือ สี่อยู่ในหลักแสนใช่ไหมครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ สี่แสนนั่นเอง อ่า นักเรียนใส่ลูกน้ำให้ถูก ให้ถูกต้องด้วยนะครับ สี่แสน เอาไว้บวกกับหลัก บวกกับอะไรต่อครับ สองอยู่ในหลักหมื่น ก็จะมีค่าเท่ากับ สองหมื่น อ่า ใส่ลูกน้ำให้ถูก ต่อไป ห้า อยู่ในหลักอะไรครับ หลักพัน ก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าพัน ต่อไป หก เลขหกใช่ไหมครับ หกในหลักอะไรครับ หลักร้อยก็จะมีค่าเท่ากับ หกร้อย แปดอยู่ในหลักสิบก็จะมีค่าเท่ากับ แปดสิบ ต่อไปเจ็ดอยู่ในหลักหน่วยก็มีค่าเท่ากับเจ็ดอ่า แค่นี้เองครับ ง่ายไหมครับนักเรียน สี่แสนสองหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบเจ็ดอ่าแค่นี้เองได้แล้วในรูปกระจาย โอเคนะครับวันนี้ จบครูขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับอ่าวันนี้ไม่ยากเนาะเดี๋ยวมาพบกันใหม่นะครับ